สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่วันพามาเบิ่งต้นไม้อยู่ตลาดกลางธกสขอนแก่นเฮาเนาะค่ะ ฝนตกแล้วเนาะค่ะก็เลย มาหาเบิ่งต้นไม้เนาะค่ะ ว่าต้นใดเฮาสิเอาไปปลูกเบิ่งค่ะ ค่ะทองอุไรต้นนี้เพิ่นก็บอกว่าหนึ่งร้อยบาทเนาะค่ะ ถ้าถ้าเฮามันเฮาก็ชำเอาเนาะค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะบักม่วง บักม่วงจั่งซี้ก็ต้นละสองร้อยค่ะต้นละสองร้อยนะจ๊ะเบิ่งบักเขียบค่ะบักเขียบจั่งซี้ต้นละสามสิบบาทค่ะเพิ่นบอกว่าต้นละสามสิบบาทนี่ค่ะ หลายค่ะ นี่ค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจก็แวะมาเบิ่งเด้อค่ะ ตลาดกลางธกสหลายค่ะต้นไม้นี่ค่ะต้นจั่งซี้ก็สองร้อยห้าสิบค่ะต้นบักม่วง รุ่นใหญ่ๆจั่งซี้ก็สามร้อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะนี่ค่ะหลายค่ะ มีหลายชนิดค่ะพี่น้องจั่งซี้ก็ต้นละร้อยร้อยห้าสิบค่ะต้นบักต้นบักกูดค่ะ ถ้าถ้าเฮาขยันเฮาก็ชำเอาเนาะค่ะชำเอา ถ้าเพิ่นชำให้เพิ่นก็ต้องใช้เวลาเนาะค่ะเพิ่นก็ก็เลยแพงไปตามตามต้นนะคะต้นน้อยก็ถูกต้นใหญ่ก็แพงค่ะจั่งซี้ก็ติดหมากแล้วเนาะค่ะบักม่วงนี่ค่ะ ติดนี่ค่ะลำต้นเนาะจั่งซี้ก็สองร้อยห้าสิบค่ะ ตลาดกลางธกสขอนแก่นค่ะ นี่ค่ะบริเวณค่ะ ต้นละมุดที่เป็นหน่วยเป็นหน่วยแล้วนะคะพร้อมที่สิปลูกเลยจั่งซี้ก็สามร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะกำลังติดดอกจ้านี่ค่ะมีทุกอย่างค่ะก็แล้วแต่ต้นน้อยต้นใหญ่เนาะจ้าพี่น้องนี่ค่ะต้นน้อยก็ถูกแน่ต้นใหญ่ก็แพงเนาะค่ะมันก็ต้องใช้เวลาชำจนกว่าสิติดเนาะค่ะจั่งต้นแคจั่งซี้ก็ต้นแคจั่งซี้ต้นยี่สิบบาทค่ะค่ะเบิ่งบริเวณตลาดกลางธกสเฮาเลยเนาะค่ะ มีหลายร้านให้เฮาเลือกเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้แถวเขตขอนแก่นก็แวะมาเบิ่งเด้อค่ะบริเวณตลาดกลางเฮาเนาะค่ะเงียบค่ะ ช่วงนี้ช่วงโรคระบาดเนาะค่ะเฮาก็ต้องกักตัวของไผของมันก็เงียบจักหน่อยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้า